Life.beats ข่าวชั้นเลิศ
ต่อกันเลยนะคะกับกระแสความแรงของซีรีส์นะคะ Club Friday The Series 9 นั่นเองค่ะ ตอนรักต้องแลก
จ้ะ
และฉันชอบมากเลย เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยเข้มข้น แล้วแถมยังมีเพลงประกอบที่มันทำให้บิวอารมณ์มากขึ้นนะคะ เรามีวงคุณภาพอย่าง KLEAR นะคะ ซึ่งมาถ่ายทอดอารมณ์ทำให้เราอินกับซีรีส์มากขึ้นเลยค่ะ
เพลงครั้งหนึ่งไม่ถึงตายนั่นเองนะครับแต่ว่านอกจาก
ใช่ค่ะ
Club Friday The Series 9 แล้วนะครับตอนรักต้องแลกที่พูดถึงไปเนี่ยนะฮะ
อืม
Club Friday Celeb Story ตอนความสุขก็ถูกพูดถึงมากด้วยเช่นกันนะครับเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าถูกสร้างมาจากเรื่องจริงของคนดังในวงการตอนนี้ใครที่ได้ชม2ตอนแรกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะคงได้ยินเพลงประกอบซีรีส์ที่ยิ่งฟังแล้วก็โหยิ่งอินนะครับเพราะว่าได้นักร้องเสียงดีเสียงทรงพลังอย่างพี่อ๊อฟปองศักดิ์เนี่ยนะครับมาถ่ายทอดความรู้สึกจากซีรีส์ให้กับคนดูนะครับกับเพลงที่ชื่อว่าปลายทางที่ว่างเปล่า
อืม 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 ทำไมพี่ฉอดถึงเลือก2ศิลปินนี้มาเป็นตัวแทนความรู้สึกนะคะ ไปฟังเหตุผลกันเลยค่ะ
จริงเราเป็นคนที่ชื่นชอบ KLEAR มากๆอยู่แล้วนะ เรารู้สึกว่าเสียงร้องของแพทแบบคือถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีครับในขณะเดียวกันเราว่า sound melody ของวง KLEAR ที่เขาแบบร้องเองแต่งเองอะไรเงี้ยครับมันก็มี character ที่ตรงกับ Club Friday
เราก็เลยให้เขาเป็นคนทำงานเอง
เอาคอนเซปต์มาส่งก่อนค่ะ <laughs> เอาคอนเซปต์มาส่ง 3 อัน เพื่อที่จะคุยก่อนว่าแบบแนวทางตรงกันไหม แต่ดีมากเลยค่ะ พี่ชอกับทีมงาน professional มากเขามืออาชีพมากคือเขาบอกได้ชัดเจนว่าแบบอันนี้คือใช่ อันนี้คือไม่ใช่ อันนี้คือ Club Friday นะ อันนี้น้อยไป ขอเพิ่มตรงนี้อีก ตรงนี้ตัดทิ้งดีกว่าอะไรคือแบบ แล้วมันทำให้การทำงานมันค่อนข้าง มันก็ไม่ถึงกับง่าย แต่ว่าเราก็เข้าใจโจทย์ ขอชื่นชมกลับไปทาง Club Friday เพราะว่าตอนที่เราทำเพลงเสร็จอะค่ะ เราก็นึกไม่ออกว่ามันจะไปถูกใส่แล้วมันจะเป็นยังไง แต่ปรากฏว่าตอนที่เป็นตัว teaser ออกมา แล้วเหมือนกับเขามีการไปตัดดนตรีออกบ้างบางส่วน แล้วเน้นเนื้อร้องตรงนั้น
อยู่กับรักที่เป็นแค่ได้บางๆให้เดินอยู่บนนั้น
มีอะไรจะสารภาพไหม
ไม่ทันจะพลังก็ตายแต่ทนไว้
มันแล้วพอเข้าไปกับ ซีรีส์มันกลายเป็นแบบโหความหมายเพลงมันขยาย แล้วก็แบบ feeling มันได้ขึ้นมาอีกเยอะมาก คือแบบรู้สึกว่าสมแล้วค่ะที่ Club Friday แบบดังทุกซีซั่นเลยอะไรเงี้ย
หลายๆคนที่เป็นแฟนละครก็จะรอติดตามเพลงประกอบด้วย เพราะว่าเพลงนี้เราจะต้องใช้กันไปถึง 9 เดือนด้วยกันนะครับสำหรับ
ใช่ค่ะ
Club Friday The Series 9
ตอนนั้นพอจะทำ Club Friday Celeb Story อะค่ะ คิดกันถึงเรื่องของเพลงสักเพลงหนึ่งที่มันมีความหมายแทนใจ
ฉันเดินทางมาสุดหนทาง เพื่อมาพบแค่ความว่างเปล่า เพิ่งรู้ว่าในแสงดาว ไม่มีอะไรที่เป็นเหมือนฝัน โอ้
เพลงนี้นะครับผมปลายทางที่ว่างเปล่าได้มีการคุยกับพี่ฉอดครับผมมันจะมีข้อดีอยู่ที่ว่าเขาเรียกว่าบทมันชัดเจนก็จะเห็นถึงฉากเห็นถึงอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทำให้มันชัดเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างชัดขึ้นเพลงทำเพลงกันมาเสร็จปุ๊บก็เห็นว่าออฟน่าจะเหมาะกับเพลงนี้ครับผมออฟเขาก็ทำการบ้านมาดีเขาเรียกว่ามีกลิ่นนะครับคือเขาจะสามารถผสมเสียง เต็มเสียงแผ่วเสียงอะไรอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างโอเค
เพลงนี้ก็เป็นพี่แอมเป็นคนเขียนเนื้อแล้วก็พี่ดอทเป็นโปรดิวเซอร์ครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ยากมากเนี่ยเพราะว่าคือคีย์สูงมากเรามาฟังแล้วเราก็เนื้อจริงๆอะไรเงี้ยตีเข้ามา ในใจเราเลยอะแล้วมันก็ตอบโจทย์ของคนที่เป็นคนในแสงไฟจริงๆอะไรเงี้ย
แต่วันนี้ไม่มีแล้วไม่มีเหลือไม่เหลือสักอย่างนอกจากตัวฉันที่จะ
เวลาเรา brief เพลงกันเราคุยกันเรื่องจริงหรือความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยคนที่มารับ brief คนเขียนเพลงเนี่ยมักจะอินแล้วก็งานของ Club Friday The Series Celeb Story งานเพลงอันเนี้ยเป็นสิ่งที่พี่ว่ามันชัดเจนมากในคำว่าแรงบันดาลใจ
ที่ไม่มีวัน
Life ดีจาก GMM Bravo ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:45 ทางช่อง GMM 25